สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ม่อนยิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำคลิปต่อกันนะครับ EP ที่ 10 นะครับเป็นการ ความหมายของไพ่ชุดจุดเทียน 2 ของไพ่ Oracle ชุดนี้นะครับก็เดินทางมาถึง EP ที่ 10 แล้ววันนี้ก็จะมีไพ่หมายเลข 37 ถึงหมายเลข 40 นะครับมี4ใบด้วยกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปลงเพื่อนๆก็จะได้เข้ามาดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับไพ่ใบแรกที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยครับเป็น ไพ่หมายเลข 37 นะครับความหมายของไพ่ใบนี้นะครับให้เพื่อนๆดูไปที่รูปภาพสังเกตนะครับว่าจะมีชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนโขดหินนะครับแล้วก็ ก้มหน้าก้มตากอดเข่านะครับแล้วก็เท้าเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำนะครับและด้านหลังก็จะเป็นสายฟ้าที่ฟาดลงมาแบบอย่างฉับพลันนะครับแล้วก็มีสายฝนที่โปรยปลายลงมาด้วยบอกถึงความ ทุกข์ระทมความหนาวเหน็บนะครับบอกถึงความเศร้าความเครียดต่างๆนะครับภาพโทนก็เป็นสีในโทนที่ออกทึมๆอยู่แล้วนะครับให้อารมณ์ของความซึมเศร้าด้วยนะมาดูความหมายนะครับ keyword ของไพ่ใบนี้จะบอกถึงความโดดเดี่ยวนะครับการไม่มีทางออกไม่มีคนช่วยเหลือนะครับ การที่ บอกถึงเรื่องของความเครียดสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาอย่างฉับพลันอย่าง ไม่ทันตั้งตัวนะครับเป็นภาวะของชีวิตที่อยู่ในช่วงเวลาที่ยุ่งยากลำบากมีแต่ปัญหานะครับมาดูในเรื่องของการงานความหมายนะครับก็หมายถึงการงานที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเครียดกับงานนะครับไม่มีคนช่วยเหลือหรือต้องแบกรับปัญหาหน้าที่แต่เพียงผู้เดียวนะครับบางคนว่างงานตกงานก็คือไพ่ใบนี้บอกถึงความเครียดเกี่ยวกับเรื่องการงานได้เช่นเดียวกันนะครับในด้านการเงินนะครับก็บอกว่ามันไม่เขาเรียกว่าการเงินมีปัญหาไม่มีรายรับรายจ่ายไม่สมดุลกันนะครับมีภาระหนี้สินมีเรื่องของการเงินที่ใช้จ่ายอย่างฉุกเฉินกระทันหันนะครับแล้วก็ทำให้เครียดนะครับการเงินไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับในด้านของสุขภาพเนี่ยจะต้องระวังนะครับสายฝนที่ตกลงมา บอกถึงเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับไข้หวัดนะครับไข้หวัดอาการปวดหัวตัวร้อนนะครับเท้าเปื่อยมือเปื่อยนะครับโรคเครียดโรคที่เกิดจาก ความคิดที่มันแบบ มันเขาเรียกว่าคิดวนคิดซ้ำย้ำคิดย้ำทำโรคซึมเศร้านะครับประมาณนี้ ในด้านของความรักนะครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่จับได้ไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องของการที่จะมีความรัก อาจจะคิดถึงเรื่องของการที่จะ แก้ปัญหาในการใช้ชีวิตของตัวเองซะมากกว่าหรือยังไม่พร้อม กับความรักที่จะมีนะครับเป็นลักษณะนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งรวมกับการเคยเขาเรียกอะไรผิดหวังช้ำใจเสียใจมาเลยยังไม่สามารถที่จะมีใหม่ได้อยู่ในภาวะซึมเศร้าเครียดอยู่นะครับในด้านของความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับก็อาจจะหมายถึงการถูกปล่อยทิ้งลำพังนะครับให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวหรือขาดการใส่ใจ ห่วงใยความอบอุ่นอะไรแบบนี้ขาดความรู้สึกที่ดีกับคนรักนะครับหรือ จะพูดสั้นๆง่ายๆก็มีก็เหมือนไม่มีในด้านของความสัมพันธ์ที่คนที่มีคู่แล้วนะครับระวังเรื่องของความ น้อยอกน้อยใจนะครับเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองนะครับหันหน้ามาคุยกันแก้ปัญหานะครับคุยกันจะทำให้ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับและนี่ก็คือความหมายนะครับของไพ่หมายเลข37นะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายไพ่ใบต่อไปกันเลยนะครับ มาครับก็ไพ่หมายเลข38นะครับเป็นรูปของ ชาวประมงนะครับยื่นปลาตัวใหญ่เลยนะครับ ด้านหลังก็เป็น เรือประมงนะครับแล้วก็ ดูจากโทนภาพของ โทนสีของภาพนะครับก็เป็นลักษณะสีออกฟ้าออกสว่างนะครับบอกถึงเรื่องของความสุขนะครับความสมหวังนะครับความสำเร็จในรูปจะเป็นชายที่ชาวประมงที่ถอดเสื้อนะครับแล้วก็ยื่นปลาตัวใหญ่ให้เนี่ยหมายถึงลักษณะของการโชว์นะครับลักษณะของการประกาศให้รับรู้ถึงความสำเร็จนะครับแล้วก็ ด้านหลังก็เป็นเรือประมงก็หมายถึงอุปกรณ์สิ่งที่ชาวประมงใช้นั้นค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพนะครับมาดูความหมายนะครับ โดยภาพรวม keyword ก็จะหมายถึงเรื่องของการ เขาเรียกว่าการโชว์การแสดงออกถึงความสำเร็จของตัวเองนะครับรวมถึงเรื่องของการลงมือทำอย่างจริงจังจนสำเร็จมีเครื่องมือที่ดีนะครับมี เขาเรียกว่ามีฝีมือมีความถนัดเฉพาะด้านนะครับมีโอกาสที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จสูงนะครับหรือสิ่งต่างๆที่เข้ามาถูกคัดสรรถูกเลือกมาอย่างดีนะครับมาดูความหมายในด้านของการงานนะครับก็จะหมายถึง ได้ผลงานที่ดีนะครับหรือมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้รับผลประโยชน์ในหน้าที่การงานเจ้านายหัวหน้านะครับผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถนะครับหรือเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสามารถเฉพาะด้านใช้เครื่องมือเก่งนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ดีในการทำงานนะครับแก้ไขปัญหาได้นะครับในด้านการเงินนะครับจะหมายถึงเรื่องของการได้รับผลตอบแทนที่ดีการลงทุนที่มีความเสี่ยงแต่ก็คุ้มค่ากับการที่ได้ผลตอบแทนกลับมานะครับโดยภาพรวมก็จะเป็นเชิงบวกนะครับมาดูในด้านของ สุขภาพนะครับสุขภาพก็ต้องระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับ ข้อมือนะครับหรือกล้ามเนื้ออักเสบอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆไม่รุนแรงนะครับแล้วก็ โดยภาพรวมก็ยังถือว่ายังแข็งแรงดีอยู่นะครับเห็นไหมครับว่าชายคนนี้ถอดเสื้อนะครับอาจจะบอกถึงเรื่องของสภาวะอากาศนะครับที่เกี่ยวกับพวก ภูมิแพ้อากาศลมพิษหรือระบบทางเดินหายใจปอดนะครับอะไรแบบนี้ก็ระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ สำหรับความหมายของความรักนะครับของคนที่โสดนะครับอาจจะมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจนะครับหรือมีคนที่ เขาเรียกว่ามาชอบมาเข้ามาคุยกับเรานะครับหรือเป็นที่ต้องตาต้องใจ ของเพศตรงข้ามอะไรแบบนี้นะครับมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ส่วนความรักคนที่มีคู่แล้วนะครับก็บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญของฝากหรือมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับที่ดีนะครับจากคนรักนะครับแล้วก็ อาจจะบอกถึงเรื่องของ ความสุขนะครับที่หยิบยื่นให้กันนะครับระหว่างเรากับคนรักนะครับแล้วก็นี่ก็คือความหมายของไพ่หมายเลข38นะครับก็เป็นรูปของชาวประมงที่ยื่นปลาโชว์อยู่หน้าเรือเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายใบต่อไปกันเลย ครับแล้วก็มาถึงไพ่หมายเลข 39 นะครับเป็นรูปของนักฟุตบอลนะครับชูถ้วยรางวัลนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆในทีมเนี่ย จับให้ขี่คอนะครับความหมายของไพ่ใบนี้นะครับโดยเชิงรวมแล้วก็จะหมายถึงเรื่องของการทำอะไรที่มันร่วมกันความสามัคคีนะครับการทำร่วมกันเป็นทีมนะครับมีหลายคนนะครับ keyword ก็จะหมายถึงความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือกันความเป็นทีมได้รับชัยชนะนะครับความสำเร็จที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจนะครับการผ่านอุปสรรคนะครับมามากมายสุดท้ายก็เอาชนะได้จนเป็นที่1นะครับแล้วก็ มีความสุขร่วมกันรวมถึงการเฉลิมฉลองนะครับ ความสุขที่เกิดจาก คน กลุ่มใหญ่ร่วมมือร่วมแรงกันนั่นเองนะครับมาดูในเรื่องของความหมายการงาน การงานก็จะหมายถึงเรื่องของทีมเวิร์กหรือเพื่อนร่วมงานที่ร่วมงานทำงานกับเรานะครับช่วยกันทำให้ถึงบรรลุ ถึงจุดเป้าหมายจนถึง ความสำเร็จนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรมีความสำเร็จได้ร่วมเฉลิมฉลองร่วมกันด้วยนะครับการงานที่ถือว่าดีนะการเงินนะครับการเงินจะหมายถึงเรื่องของ การ ร่วมหุ้นลงทุนหรือการกู้ร่วมก็ได้นะครับหรือบางคนเป็นหนี้เป็นสินก็ เขาเรียกว่าเหมือนช่วงที่ปลดเปลื้องหมดหนี้หมดสินหมดผ่อนบ้านหมดผ่อนรถหมดผ่อนต่างๆที่เป็นหนี้สินหมดหลุดพ้นเป็นอิสรภาพอะไรแบบนี้นะครับ ในด้านของสุขภาพนะครับก็ต้องบอกว่ากำลังใจดีถ้าสำหรับคนป่วยก็มีคนสนับสนุนดูแลเจอคนที่มีเขาเรียกมีฝีมือมีพลัง กำลังใจนะครับผลักดันให้สุขภาพดีขึ้นนะครับ ส่วนในด้านของความรักนะครับในคนโสดนะครับอาจจะยังสนุกอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่นะครับยังไม่สนใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะครับแล้วก็กำลังจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่โฟกัสอยู่ด้วยนะครับส่วนในด้านของความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับก็จะหมายถึง ความสำเร็จที่ เกิดจากเป้าหมายการร่วมไม้ร่วมมือนะครับร่วมแรงซึ่งกันและกันนะครับให้ไปถึงจุดหมายเดียวกันนะครับรวมถึงบางคนยังไม่ได้แต่งงานอาจจะหมายถึงการแต่งงานการมั่น หรือการประกาศให้สังคมรับรู้เรื่องความสัมพันธ์นะครับหรือการ ผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับหรือการเริ่มธุรกิจร่วมกันนะครับเป็นในเชิงบวกสำหรับไพ่ใบนี้นะครับความหมายก็เป็นในเชิงของการสามัคคีการร่วมกันแล้วก็ ไปถึงจุดหมายเดียวกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเชิงบวกนะและนี่ก็คือความหมายนะครับของไพ่หมายเลข39นะครับนักฟุตบอลชูถ้วยรางวัลที่มี เพื่อนๆนะครับให้ขี่คอนะเดี๋ยวเรามาดูความหมายไพ่ต่อไปกันเลย แล้วก็มาถึงไพ่หมายเลข40นะครับเป็นไพ่ใบสุดท้ายในเซตของ EP นี้นะครับ EP 10นะครับก็เป็นรูปของกุญแจล็อกในแสงที่สลัวสลัว นะครับ ความหมายของไพ่ใบนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าการปิดกั้นการล็อก การหยุดนิ่ง นะครับแล้วก็ สถานการณ์ของภาพเนี่ย เป็นสีดำนะครับ แล้วก็บอกถึงเรื่องของการที่แบบระมัดระวังตัวด้วยหรือ เขาเรียกว่าไม่ควรเสี่ยงไม่ควรทำอะไรทั้งสิ้นสำหรับไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่มันบอกถึงเรื่องของอารมณ์แบบหยุดนิ่งล็อกระมัดระวังปิดกั้นการหวาดกลัวนะครับ มาดูนะครับ keyword ของตัวไพ่ก็จะหมายถึงเรื่องของการ หยุดนิ่งพัก stop ปิดกั้นนะครับการปิดล็อกนะครับการระมัดระวังตัวนะครับแล้วก็การเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับมีโลกส่วนตัวนะครับความหมายในด้านการงานนะครับการงานหยุดนิ่งนะครับไม่ได้ผลตามที่ควรเป็นช่วงเวลาที่ควรจะ เขาเรียกว่าอะไรกลับมาทบทวนดูกระบวนการของงานนะทั้งหมดนะครับรายละเอียดของตัวเราก่อนนะครับก่อนที่จะออกสู่สังคมหรือ ตัวงานที่เป็นงานหลักนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการหยุดนิ่งเพื่อการทบทวนดูเรื่องของความรอบคอบความเรียบร้อยในหน่วยงานของเรานะครับส่วนในด้านการเงิน นี่เขาบอกว่าไม่ควรจะลงทุนไม่ควรเสี่ยงไม่ควรที่จะนำเงินไปต่อเงินหรือการไปใช้เพื่อปล่อยดอกออกผลไม่ควรนะครับเป็นการหยุดนิ่งเบรก stop ไปก่อนนะครับดูในเรื่องของสุขภาพก็อาจจะหมายถึงคิดว่าตัวเองสุขภาพดีนะครับหรือการหยุดนิ่งจนเกินไปก็เช่นไม่ออกกำลังกายนั่งนานนะครับไม่ขยับกล้ามเนื้อเส้นตึงเส้นยึดอาการอ้วนระบบ ฮอร์โมนทางเพศนิ่งนะครับนี่ก็คืออาจจะไม่รู้สึกความต้องการทางเพศอะไรแบบนี้นะครับส่วนในด้านของความรักนะครับในคนโสดก็มีโลกส่วนตัวสูงนะครับเก็บตัวโสดสนิทนะครับความรักคนที่มีคู่แล้วก็ ใกล้เคียงกันก็คือ <coughs> ความสัมพันธ์ถึงจะมีคู่กันเป็นคู่กันอยู่ด้วยกันแต่ก็ไม่หวานแหววไม่สวีทเลยนะครับนิ่งนะครับขาดการเอาใจใส่เซ็งหรือ ความสัมพันธ์อารมณ์ทางเพศนิ่งไปนะครับโอเคและนี่ก็คือความหมายนะครับของไพ่หมายเลข 40 กุญแจล็อกในแสงที่สลัวสลัวนะครับก็ ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาที่มีคลิปลงนะครับใน EP ต่อๆไปเพื่อนๆก็จะได้เข้ามาศึกษากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใช้เวลาประมาณเท่านี้ครับสวัสดีครับ